วันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยศูนย์บริการการศึกษา จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ นักบริหารการศึกษาแห่งอนาคต ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือ Data Driven Future Educator โดยมีคณะผู้บริหาร และคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูระดับมัธยมศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั่วภาคใต้ เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ณ ห้องประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความรู้ และทักษะในการบริหารการศึกษายุคใหม่ แก่บุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้สามารถนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยในช่วงเช้ามีกิจกรรมการบรรยายพิเศษหัวข้อ ความสำเร็จในการก้าวสู่อันดับโลก และการอบรมเชิงปฏิบัติการในเรื่อง นักบริหารการศึกษาแห่งอนาคต โดยมีการนำกรณีศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งเป็นต้นแบบของการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาใช้ในการอบรม โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นผู้บรรยาย และในช่วงบ่ายมีกิจกรรมประชุมผู้บริหาร และอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อการบริหารการศึกษา ระบบการเรียนการสอนตามมาตรฐาน ยู เค พี เอส เอฟ จากอังกฤษ และการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับบุคลากรทางการศึกษา สำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพ ดำเนินการจัดการศึกษา ค้นคว้าวิจัย และผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ปัจจุบันได้รับการจัดอันดับโลกจาก Time Higher Education ปี สองพันยี่สิบห้า ให้อยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บวกของโลก และอันดับ หก ของไทยอีกด้วย